สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ พี่น้องคะแสดงความยินดี Happy New Year Gott Nytt År อย่างที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เป็นวันที่ดีๆ เรามาแสดงความยินดีดีใจมมีหลายกรณีอย่างที่ว่าวันนี้มีสองกรณีแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตใช้โอกาสนี้ ใช้สื่อทางช่องฮักนะสวีเดนนี้มาอวยพรค่ะพี่น้องค่ะ Gott Nytt År ก็คือเป็นภาษาสเวนภาษาสวีเดน Gott Nytt År ภาษาอังกฤษก็ Happy New Year ภาษาไทยก็สุขสันต์วันปีใหม่ สวัสดีปีใหม่อย่างที่ว่านะพี่น้องเนาะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ Happy Birthday ค่ะพี่น้องอ่าเป็นการเฉลิมฉลองในวันเดียวนี้สองรายการก็คือปีใหม่บ้านเราทั่วโลกอย่างที่เรารู้กันอ่าเป็นทุกปีทุกปีอยู่แล้วแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ปีนี้ก็พิเศษอย่างที่ว่าพิเศษมาสองปีแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะแต่ได้รับความนิยมชมชอบจากพี่น้องประชาชนเนี่ยปีนี้ก็คือถือว่าล้นหลามประสบความสำเร็จในปีที่ผ่านมา ปีใหม่นี้ก็ เป็นการวันนี้ค่ะพี่น้องคะเป็นครบรอบวันเกิดของทางช่องฮักนะสวีเดนเพราะเราเปิดมา เราเปิดมาฮักนะสวีเดนทาง YouTube นี่นะคะพี่น้องคะเปิดวันที่หนึ่งเดือนมกรานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเฉลิมฉลองปีใหม่ของทั่วโลกแล้วก็วันเฉลิมฉลองของช่องเราก็คือเป็นวันเกิด Happy Birthday ของช่องฮักนะสวีเดนปีนี้ครบสองปีเต็มค่ะพี่น้องค่ะปีนี้ครบสองปีเต็มเปิดมาในส่วนของปีแรกก็ยังไม่ได้รับความนิยมชอบเท่าไหร่ ห้าหก เดือนเจ็ดเดือน ที่เปิดมารอบแรกนะคะพี่น้องค่ะมาประสบความสำเร็จเอาเมื่อเดือนที่แปดเดือนที่เก้าของปีแรกนะคะ <coughs> แล้วก็หนึ่งปีที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าได้รับความนิยมชมชอบจากพี่น้องประชาชนก็เป็นบุคคลที่โนเนมแต่ให้ความนิยมชมชอบจากพี่น้องประชาชนอันนี้ก็ขอขอบพระคุณไปถึงพี่น้องประชาชนก็เลยถือโอกาสใช้ช่องนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อวยพรค่ะอวยพรสองกรณีก็คือปีใหม่อวยพรในวันเกิดของเราด้วยนะคะพี่น้องค่ะอะไรที่ มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ทำให้แล้วมีการสะดุดในชีวิตอย่างนี้แล้วกันกับพี่น้องค่ะเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับชีวิตสำหรับครอบครัวสำหรับทุกท่านน่ะนะคะก็ปล่อยทิ้งไปปล่อยให้มันหมดไปกับปีใหม่เมื่อวานส่วนปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านรับในสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คนที่เป็นเจ้าของกิจกรกิจการก็ให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องค่ะคนที่อาจจะตุกติกติดขัดอะไรอย่างไรของปีที่ผ่านมาก็ขอให้โยนทิ้งไปในปีที่ผ่านมารับปีใหม่เริ่มตั้งแต่วันนี้มีแต่ความสุขประสบความสำเร็จหน้าที่การงานไม่ว่าท่านจะทำงานหน้าที่อะไรอย่างไร หรือทำงานด้านไหนอะไรอย่างไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ที่สำคัญก็คือปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนะนะคะพี่น้องขาผู้ที่ไม่เป็นโรคคือลาภอันประเสริฐอย่างที่เรารู้กันเนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นก็คือขออนุญาตอวยพรตรงนี้สองกรณีก็คือสุขสันต์วันปีใหม่แล้วก็ Happy Birthday ของทางช่องด้วยค่ะพี่น้องค่ะทุกปีเราจะมีแบบนี้แหละค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีออกมาอยู่ในโซเชียลมีเดียแล้วเราก็ได้รับความสนับสนุนจากท่าน เอฟ ซี ที่เคารพทั้งหลายนั่นนะคะพี่น้องค่ะไม่ว่าท่านจะเป็นคนเก่าคนใหม่คนที่ติดตามมาเรามาตั้งแต่ต้นสองปีเต็มแล้วหรือไม่ก็คนที่ผ่านมาระหว่างกลางหรือผ่านมาระยะระหว่างตอนท้ายอ่ะนะคะพี่น้องค่ะก็อยากจะอวยพรให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญปลอดโรคปลอดภัยแล้วก็ให้ร่ำรวยมีอยู่มีกินน่ะนะคะพี่น้องค่ะถ้าในส่วนของถ้าต้องการที่จะออกมาทางสื่อโซเชียลมีเดียอยากจะเป็นการทำมาหากินมีรายได้ช่องทางหากินทำเงินอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะก็อยากจะแนะนำอย่างที่ว่าเพราะเราทำแล้วสำเร็จเราก็อยากให้พี่น้องประชาชนทำกับทำเหมือนเราแต่มันก็ต้องมีการอดทนใจสู้นะคะเพราะว่าเหตุการณ์นี้อย่างที่มาดามหน่อยบอกว่าเปิดมาปีแรกก็มาประสบความสำเร็จเอาเมื่อเดือนที่แปดเดือนที่เก้าซึ่ง หกเจ็ด เดือนแปดเดือนที่ผ่านมามันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเราก็ทำให้ท้ออยู่เหมือนกันตั้งแต่เริ่มต้นนะคะพี่น้องค่ะแต่พอได้รับความนิยมชมชอบจากพี่น้องประชาชนแล้วประสบความสำเร็จแล้วผ่านกฎกติกาของ YouTube แล้วมันก็เป็นช่องทางหาเงินเป็นช่องทางรายได้มีหลายทางที่ได้อย่างที่บอกนะนะคะพี่น้องค่ะเราก็พยายามที่จะเป็นแรงจูงใจให้พวกท่านคนที่อาจจะ หามองหารายได้มองหาสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาเพื่อที่จะมีรายได้มา อีกทางหนึ่งช่วยเหลือครอบครัวถ้าเรามุ่งมั่นจริงๆแล้วมาดามหน่อยก็อยากจะสนับสนุนอยากเป็นแรงจูงใจให้ทุกท่านหันมาทำค่ะพี่น้องคะหันมาทำทำคอนเทนต์อะไรอย่างไรคนเรามีอยู่ทั่วโลกอย่างที่ว่า ในเหตุการณ์คอนเทนต์นี้อาจจะไม่ถูกใจเหตุเหตุการณ์คอนเทนต์นี้อาจจะถูกใจมันก็เราไม่สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าแล้วก็เดาได้นะคะพี่น้องคะถ้าทำแล้วผ่านกฎกติกาแล้วก็สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ก็อยากให้ทำค่ะพี่น้องคะทำไปเถอะอดทนนิดนึงแล้วถ้าประสบความสำเร็จถ้าผ่านกฎกติกาแล้วรายได้มันก็จะตามมาหลายช่องทางอย่างที่ว่าอยากจะให้พี่น้องก็เอาความ รู้สึกดีๆอยากจะให้เป็นแรงจูงใจให้พี่น้องประชาชนให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพที่ที่ที่ติดตามเรามา ที่ติดตามเรามาตอนนี้ก็สองปีเต็มๆค่ะพี่น้องค่ะนะคะ วันนี้ก็ขออวยพรให้พวกท่านทุกท่านมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพี่น้องค่ะร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านคิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะก็ Happy New Year Gott Nytt År สุขสันต์วันปีใหม่ แล้วก็ Happy Birthday ของทางช่องฮักนัสสวีเดนด้วยนะคะพี่น้องค่ะกราบขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามกันมาที่เป็น FC ตลอดกาลไม่ว่าตั้งแต่ปีแรกไม่ว่าจะเป็นปีสองหรือคนที่จะเข้ามาใหม่ย่างเข้ามาปีที่สามอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะก็ขอบคุณขอบคุณกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ